อออูเกียบใช้ มีอิงครับความคิดดีคนเกิดปีงูเริ่มหันกลับมาวางแผนชีวิต ทบทวนชีวิตใหม่เคยใช้ตำรานี้ได้ผล แต่ไม่ได้ใช้มานานหันกลับมาดูแลเอาใจใส่หุงข้าวด้วย ด้วย เตาหุงข้าวที่ทำจากถ่าน ดงน้ำทิ้งบ้างบางทีอาจจะดีกว่าหุงข้าวด้วยหม้อไฟฟ้าสำเร็จนี่คือความคิดแต่ย้อนกลับมานิ่งและสงบวางแผนถ้าท่านทำงานอยู่ท่านจะรู้สึกว่าเริ่มอิงกับผู้ใหญ่ ฟังคำพูดจากผู้ใหญ่ ปรับปรุงชีวิตไปทางดีขึ้นนะครับแต่ก็ไปเฮงกับเดือน นั่นแหละครับมันตรงคือวุ่นวายกับเรื่องของการวางแผนกับอาชีพฉันจะเอาอย่างนี้หรือฉันจะไปอย่างใหม่ดีให้คุณตัดสินใจเอาเองนะครับผมจะไม่ลุล่วงเข้าไปตรงนั้นมาก